สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นายเทพไท เสนพงศ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า ห้า สสดาวรุ่งอภิปรายโดดเด่น ผมได้ติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของรัฐบาลรู้สึกชื่นชอบสสหน้าใหม่ที่อภิปรายได้ถูกใจนายชยพลสะท้อนดีสสกรุงเทพมหานครเขตแปดพรรคก้าวไกลมีสไตล์การอภิปรายแบบถึงลูกถึงคนมีวาทกรรมประดิษฐ์ คำเหน็บแนมแสบๆคันๆได้อารมณ์ผู้ฟังได้ดีฟังแล้วสะใจเพลิดเพลินไปกับข้อมูลที่น่าสนใจทำให้ฟังแล้วไม่เบื่อลุ้นการถูกประท้วงไปด้วยกัน นายเอกราชอุดมอำนวยสสกรุงเทพมหานครเขตสิบพรรคก้าวไกลอภิปรายในลักษณะใกล้เคียงกับนายชยพลแต่ดุดันกว่านิดหน่อย มีสไตล์ลีลาอภิปรายแตกต่างกับสสพรรคก้าวไกลโดยทั่วไปที่ส่วนใหญ่จะอภิปรายแบบเรียบๆอ่านผ่านจอแท็บเล็ตเหมือนกับเลคเชอร์นักเรียน นางสาวพนิดามงคลสวัสดิ์สสสมุทรปราการเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลอภิปรายงบประมาณสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ฉะฉานมากตรงประเด็นตั้งคำถามเป็นข้อๆลีลาท่าทางการอภิปรายน่าติดตามน่าฟังมีจุดควรแก้ไขคือพูดค่อนข้างเร็วบางครั้งพูดรัวฟังแทบไม่ทัน นายร่มธรรมขำนุรักษ์สสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายด้วยน้ำเสียงหนักแน่นประดิษฐ์วาทกรรมให้เป็นสีสันในการอภิปรายต้องปรับท่วงท่าทำนองการอภิปรายนิดหน่อยเพราะการยืนอภิปรายแบบก้มหน้าก้มตาอภิปรายไม่เป็นธรรมชาติเท่าที่ควร แต่ถ้าอภิปรายในท่วงทำนองที่ช้าลงกว่านี้และเชิดหน้าสักนิดจะทำให้ดูดีกว่านี้มาก นางสาวสุณชาโลสถาพรพิพิธสสตรังพรรคประชาธิปัตย์แม้ครั้งนี้จะเป็นสมัยที่สองแต่ก็ถือเป็นสสรุ่นใหม่เพราะสมัยที่ผ่านมาเป็นสสฝ่ายรัฐบาลไม่ค่อยมีบทบาทในการอภิปรายแต่ครั้งนี้มาเป็นสสฝ่ายค้านทำให้มีบทบาทมากขึ้นอภิปรายได้แบบชัดถ้อยชัดคำรู้จักเปรียบเทียบเหน็บแนมเรียบเรียงเนื้อหาได้ดีถ้าการอภิปรายแบบยืนซัดตรงไม่ต้องถือกระดาษสคริปต์จะทำให้ดูสง่ามากสสหน้าใหม่ทั้งหมดห้าคนนี้ถ้าได้รับการฝึกฝนปรับลีลาท่าทางบุคลิกในการอภิปรายให้เป็นอภิปรายมืออาชีพจะเป็นดาวอภิปรายของสภาได้ไม่ยากส่วนข้อมูลในการอภิปรายผมเชื่อว่าสามารถเรียนรู้และค้นหามานำเสนอได้เพราะองค์ประกอบที่สำคัญคือวิธีการนำเสนอถ้าหากข้อมูลดีการนำเสนอที่เป็นน่าสนใจก็จะทำให้การอภิปรายครบเครื่องมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ส่วนของบุคลากรกองทัพครับท่านประธาน ควรเปลี่ยน เค พี ไอ แล้วก็ชี้ไปให้ชัดว่าจำนวนทหารกองประจำการเนี่ยต้องการจำนวนเท่าไหร่กันแน่แล้วมีคนสมัครจริงเท่าไหร่และท่านต้องบังคับเกณฑ์อีกเท่าไหร่ ท่านสุทินในฐานะที่เป็นผู้บริหารกระทรวงเนี่ยถ้าท่านไม่ตั้งเป้าหมายและตัวชี้วัดแล้วท่านจะวัดผลการทำงานได้อย่างไรครับสี่ปีข้างหน้าที่เป็นรัฐบาลเนี่ยสรุปเยาวชนที่เขารออยู่เนี่ยเขาจะได้ยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารตอนกี่โมง ท่านสุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านต้องมีนโยบายที่นำไปสู่เป้าหมายครับไม่ใช่ปล่อยให้กองทัพจัดการกันเองเสนอมาอย่างไรท่านก็ say yes อย่าให้รัฐมนตรีเป็นแค่ตรายางอย่างทหารเกณฑ์ในช่วงโควิดที่ผ่านมากองทัพก็สามารถลดทหารกองประจำการลดงบประมาณลงไปได้ แต่พอมากลับมาช่วงนี้ทหารเกณฑ์ยังคงใช้อัตราใกล้เคียงแบบเดิมนะครับ ลดลงเล็กน้อยสรุปยังเป็นนโยบายเรือธงหรือไม่ อยากให้ท่านช่วยตอบแบบเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยว่าเราต้องมีทหารกองประจำการจำนวนเท่าไหร่และทหารมืออาชีพจำนวนเท่าไหร่และจำเป็นต้องมีนายพลจำนวนเท่าไหร่กันแน่ ผมใช้วิธีการประมาณการจากงบประมาณส่วนนี้ครับท่านประธานลองดู งบประมาณค่าตอบแทน ในการจัดหารถประจำตำแหน่งของกระทรวงกลาโหมห้าร้อยหกสิบห้าล้านบาท ในส่วนนี้งบประมาณไม่เคยลดลงต่อเนื่องมาเลยภายใต้ระเบียบกระทรวงกลาโหมนายพลมีศักดิ์มีสิทธิ์เท่าอธิบดี โดยนายพลกลาโหมมีประมาณ สองพัน คนใช่หรือไม่ ถ้าใช่กลายเป็นมีอธิบดีเนี่ยเดินเบียดกัน อยู่ประมาณ สองพัน คนทั้งที่กระทรวงอื่นเขามีแค่สิบคน
ใช้เงินส่วนตัวในการปฏิบัติภารกิจทั่วไปอีกเพราะตำรวจทุกคนก็มีครอบครัวและคนที่รักที่จะต้องใช้เงินเหล่านั้นในการดูแลเช่นกันแต่การจะทำสิ่งนั้นได้เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ในโครงการบริหารงานตำรวจแบบในปัจจุบันที่รวมศูนย์อำนาจไว้ที่สตชที่เดียวแน่นอนไม่สามารถจัดสรรงบประมาณให้ตอบโจทย์สถานีตำรวจต่างๆที่มีความต้องการที่แตกต่างหลากหลายกันได้ฉะนั้นการจะให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนถูกจัดสรรไปเพื่อให้ตำรวจได้ดูแลพี่น้องประชาชนโดยตรงเราจำเป็นต้องปฏิรูปโครงสร้างการบริหารตำรวจให้มีการกระจายอำนาจ คือถ้าจะให้ตรงจุดที่สุดนะคะดิฉันคาดหวังและอยากเห็นคือการแบ่งโครงสร้างตำรวจออกเป็นสองส่วนให้ชัดเจนส่วนแรกตำรวจส่วนกลางที่อาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการสืบสวนสอบสวนในคดีที่มีความซับซ้อนเยอะและส่วนที่สองคือตำรวจท้องถิ่นที่มีหน้าที่ดูแลประชาชนโดยตรงสืบสวนสอบสวนคดีทั่วไปทำให้ตำรวจส่วนนี้ขึ้นตรงกับท้องถิ่นรับงบประมาณโดยตรงเฉพาะท้องถิ่นนั้นๆไม่ต้องผ่านกระบวนการของงบประมาณตามลำดับชั้นแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และสำหรับการจัดทำงบประมาณในปีต่อๆไปของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดิฉันขอเสนอให้มีการปรับลดงบประมาณที่เป็นไขมันส่วนเกินที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการบริการประชาชนลดงบที่ตั้งไว้แบบกักๆเบิกจ่ายจริงก็ไม่หมดเบิกจ่ายจริงไม่ได้แล้วนำเงินส่วนนี้ไปเพิ่มให้กับงบที่เบิกจนหมดแล้วมันก็ยังไม่พออย่างค่าน้ำมันหรือค่าวัสดุอุปกรณ์ที่ดิฉันได้อภิปรายไปข้างต้น เพราะจุดที่ท่านต้องให้ความสำคัญคือคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนทำให้พวกเขามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี หลุดจากวังวนหนี้ที่จนแล้วเจ็บจนสุดท้ายต้องไปเรียกรับเก็บสวยเรียดไถเงินอย่างไม่ถูกต้องกับประชาชนเพราะถ้าหน่วยงานมีระบบการจัดสรรงบประมาณที่มีประสิทธิภาพมีวิธีการบริหารงานที่ดีปัญหาเหล่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นที่ชินชาในสายตาประชาชนจนเป็นที่เสื่อมศรัทธาอย่างในปัจจุบันเพราะท่านคะ คนที่เจ็บปวดที่สุดในเรื่องนี้คือนายตำรวจทุกท่านนั่นเอง ดิฉันมีความเห็นว่าพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเจ็ด ฉบับนี้ไม่มีทางแก้วิกฤตศรัทธาในวงการตำรวจได้ การบ้านสำคัญของรัฐบาลคือท่านต้องมาดูว่าอะไรที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงานของตำรวจได้ เพื่อให้ตำรวจมาดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่เพื่อ
การจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีมีความสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยกฎหมายฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามยุทธศาสตร์และนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาอันทรงเกียรติ ซึ่งถือเป็นสัญญาประชาคมที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นไว้กับประชาชน การที่ดิฉันได้ลุกขึ้นอภิปรายในวันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะเป็นสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้าน ไม่ใช่เป็นเพราะจะฉกฉวยโอกาสนี้เพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี ถึงแม้จะมีข้อสงสัยในตัวของท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้อย่างเต็มที่หรือไม่ หรือท่านเป็นเพียงนายกรัฐมนตรีที่รอรับใบสั่งจากใครบางคนและดิฉันไม่แน่ใจค่ะว่าท่านจะเป็นผู้นำในการจัดสรรงบประมาณในการบริหารราชการแผ่นดินผ่านกฎหมายฉบับนี้ตัวจริงหรือไม่ แต่ดิฉันคาดหวัง ว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีจะถูกนำไปใช้เพื่อการพัฒนาโดยตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ส่งเสริมความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ภายใต้สามัญสำนึกที่ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากภาษีอากรของประชาชน เพราะฉะนั้นเม็ดเงินทุกเม็ดควรถูกจัดสรรให้เหมาะสมสุจริตโปร่งใสอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียม ไม่เลือกที่รักมักที่ชังเพียงเพราะเหตุผลทางการเมืองเหมือนดังเหตุการณ์ในอดีตที่คนใต้ทั้งภาคเคยถูกเลือกปฏิบัติเพียงเพราะเหตุผลที่ว่าไม่นิยมชมชอบพรรคแกนนำรัฐบาลในขณะนั้น ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันมีข้อกังวลในการจัดทำงบประมาณภายใต้การนำของรัฐบาลเศรษฐีที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีควบเก้าอี้กระทรวงการคลัง ผู้ที่ได้รับฉายาจากผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนที่ร่างงบประมาณฉบับนี้จะเข้าสู่สภาค่ะว่าท่านเป็นเซลแมนสแตนชิน